ตกลงมาเท่าไหร่นะกี่ตันนะ
สี่ตัน
สี่ตันครับ
นี่พระมันกี่ตันให้เขาชั่งวันนั้นนะ
ทั้งหมดรวมสี่ตันนะอาจารย์ทั้งพระทั้ง
สี่ตัน
สี่ตันถ้าสี่ขาก็ขาละตัน
เดี๋ยวเดี๋ยวชุกกระชีอีกกี่ตันนะ
อันนี้อีกตัน
หมายถึงว่าเปลือกมันน่ะที่จะก่ออิฐถือปูนหุ้มเข้าไปอีกเยอะนะพี่ป๋อง
หลามมาทางนี้มันไม่ได้เลยนะฮะหลามมาทางคานหลักเนี่ย ชุกทีอ่ะ
เอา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 รูปแบบเอาแบบแพทย์พี่ป๋องดูดิแบบรูปด้านอ่ะ
ไม่กำแพงใช่ไหมฮะ
แต่ว่าอันเก่า
ใช่แต่ว่ามันก็มีน้ำหนักไงเติ้ง
ใช่ครับ
อืม
น้ำหนัก ไม่รู้ทำไม่ได้ บานออกมาเท่าไหร่อ่ะเราลองคิดดู หน้าตัดหน้าตัดแล้วคูณดูเส้นรอบรูปเลย
เดี๋ยวนะ หรือว่า นะครับอาจารย์
ไม่รูปด้านที่เอาพี่จะให้พี่บอกว่าเห็นรูปแบบเห็นดีไซน์อะว่ามันต้องมันต้องเป็นอย่างนี้ นี่พี่ป๋องเห็นไหมเนี่ยมันเป็นอย่างนี้
มันกำแพงอิฐอ่ะ ก่อด้วยอิฐเนี่ย
เออพูดไปกำแพงดิพี่ป๋องงงนี่อ่ะ
เออ ใช่ครับ
ดูแล้วก็เกือบถึงเสานะ
เลยด้วยซ้ำ
เนี่ยนะฮะ
ใช่
เอ้ยตรงนี้เราเรามีคานใช่ไหม
มีคานระวัง
มีสิฮะ
ตอนนี้เราก็มีคานนะ
มี
มีคานระวังสด แล้วมี
ไม่ไม่แต่พูดถึงตัวพระนะพี่ป๋องมันต้องอยู่ตรงกลางไง
มีคานรับพระ
มันต้องมันต้องเออมันใช้ตัวหลักไม่ได้
ข้างใต้นี่มีซอยคานรับพระไว้ไหมอ่ะ
เขาทำคอยรับพระแต่ว่าพี่บอกว่าอยากให้มันโดนคานหลัก
โดยได้ถือถ้ามาหลาม
เขาครอสกันอยู่ตรงกลางนั้นมีอยู่แล้วเออ
หลามมาถึงคานหลักได้มันดีไง
อาจารย์หน้าเราสูงเท่าไหร่
แต่ชุกทีก็ ออกไปที่
มันเยอะเลยครับ
ได้ได้ได้ด้านข้างด้วยใช่ไหม
สามสิบ
มีอยู่ทางเดียวพี่ป๋อง ทำใหม่
ข้างล่างอ่ะ
มาข้างบนนี้ให้มันมาฝากอยู่ที่คานหลักเนี่ยทำได้นะแต่ต้องออกแบบใหม่หมดเลย
เนี่ยเนี่ยเหรอฮะ
ใช่ใช่
แค่อาสนะมันอม
อ๋อนี่
ใช่ มันก็ต้องออกแบบใหม่ไงโอ้โอ้ก็แสดงว่าชุกชีไอ้ฐานเขียงที่จะลงไปวางเนี่ยมันก็หนุนด้วยอันนี้อีกทีหนึ่งไงซึ่งยังเป็น structure ของที่ว่าจะเพิ่มเนี่ย
ไม่ถ้ามัน ถ้าไม่เผื่อก็แสดงว่าต้องบวกเพิ่มเข้าไปกี่เซนอ่ะอาสนะความสูงอ่ะ ยี่สิบห้าป่ะ
ไม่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 เกี่ยว
เออยาพื้นเนี่ย
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวมันจะดีมันโนมันจะดีขึ้นไปหมดเลยไอ้พื้นนี่อยู่ที่เดิมอาสนะอยู่ที่เดิมแต่พระนี่จะสูงขึ้นเพราะนั้นไอ้เมตรเก้าสิบเนี่ยมันอาจจะลดลงไง
เวลาที่ ครับ
เออมันยังได้อยู่อ่ะพี่ป๋อง
แล้ว
เอาถ้าพี่ป๋องกังวลนะ ก็ก็ก็จะก็จะสามารถแก้ได้
แล้วถ้าเผื่อไม่มีเสาได้ไหมให้วางราบไปเหมือนกับ โน่นเขาวางอ่ะ จะปรับความสูงให้ก็ปรับตรงนี้เพราะยังไงก็มีชุกชีบังอยู่แล้วเนี่ย
หมายถึงพี่ป๋องต้องการให้ตรงนี้มันโดนคานหลักใช่ไหม
อยากอยากอยากให้วางแนบกับพื้นอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นมันต้องออกแบบใหม่ไงก็ต้องออกแบบอีกนี้ขึ้นมาอีก step หนึ่ง ถ้าอย่างนั้นน่ะเออถึงได้บอกว่าถ้าพี่ป๋องฟันธงมาถ้าถ้ามันมันมันไม่ได้จริงๆก็ต้องดีไซน์ใหม่
ไม่อยากให้เป็น อยากให้ เข้าใจ
เพราะว่าในดีไซน์เก่านะตรงนี้มันมีไม่ได้
ให้มันสอด
ถ้าอย่างนั้นนะตีนชุกชีมันจะมานั่งบนนี้แล้วตรงนี้มันจะเป็น step ไงเต้ง
อ่าครับครับ
มันคนละ layer กับไอ้ปัจจุกับไอ้ที่นั่นเลยกับที่ออกแบบไปแล้ว
คือเราอันนี้เราสมมติว่าเราไม่ตัด
ครับ
ก็คือว่าแต่เดิมเนี่ยไอ้ตรงนั่นนะมันอยู่ที่มันก็อยู่กับพื้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เออแล้วข้างหน้าก็อาสนะสงฆ์ก็อมขึ้นไปยี่สิบห้าเซน
อ่า
แต่ที่ถ้าเป็นมันพี่ป๋องว่าเนี่ยจะต้องหนุนขึ้นมาทั้งหมด
เพื่อให้คานเนี่ยมันรอดได้
แต่ว่ายังถ้าดีไซน์มันก็ไม่เสียหายเพราะว่าข้างบนมันต้องสองต้องสองเมตรกว่า
ครับครับครับ
คือผมเผื่อ หน้ากระดานล่างมันเป็นเม็ดเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
หน้ากระดานล่างเม็ดนึงอะ
นั่นนี่ครับ
ใช่ไหมเพราะเราอมไปอีกตั้งยี่สิบเซนสมมติคานพี่ป๋องโอ้ไม่ใช่ดิคานพี่ป๋องต้องมากกว่านั้นเนี่ย
ไม่ไอ้ไอ้ไอ้นี่ไม่เอาเสาแค่นั้นเองเอาไอ้นี่ให้แนบพื้น
จะวางมันเฉลี่ย
รู้แล้วพี่ป๋องแต่ว่ามันต้องออกแบบเพื่อจะปิดตรงนี้ไงนี่ผมกำลังพูดถึงว่าไอ้แบบที่จะปิดตรงนี้ ก็คือว่า หน้ากระดานล่างเราจะหายไปเท่านี้
อืม
ใช่ไหมเพราะเราต้องยกขึ้นมาไง
อ่าครับครับ
อืมเพราะหน้ากระดานล่างมันอยู่นี่ไง ใช่ไหมแต่เดิน
อาจารย์ครับยกนี่ยกทั้งฟอร์เลยยกทั้งพื้นเลย
พี่ป๋องก็ต้องการให้ไอ้นี่มันมาอยู่ที่คานหลัก
ดีดีที่สุดคือแนบพื้นแล้วก็ไปไปอยู่ไปวางบนคานหลักด้วย
ก็คือว่าไม่ต้องตัดตรงนี้ว่างั้น
ครับ
โอ้
อันนี้ยี่สิบห้าเซนเท่าไหร่เข้าอาสนะ
อืม
ไอ้นี่เท่าไหร่เนี่ยยี่สิบห้าหรือยี่สิบ
น่าจะสามสิบ
อาสนะมาสิบได้ไหมล่ะอันนี้สามสิบใช่ไหม
กำลังมองว่าให้มันสอดไปใต้อาสนะจะได้ไหม
ได้อาสนะมันก็ขยับได้อยู่ผมไม่ได้ห่วงข้างหน้าห่วงข้างหลัง <laughs> เพราะข้างหน้ามันต้องถูกอาสนะกินอยู่แล้ว
ครับครับ
แต่ข้างหลังมันต้องเพิ่มมันต้องกลายเป็นสอง step อ่ะ
ครับเดินขึ้นมา
เออเดินขึ้นมา อ๋อครับเดี๋ยวเอางี้พี่ป๋อง เดี๋ยวโดยหลักการก็คือพี่ป๋องต้องการให้อยู่บนคานหลักนะ
ให้แนบกับพื้นเลย
แนบกับพื้นเลยนะ นะเดี๋ยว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 พอ ไอ้นี่มันต้องตัดที่หลังใช่ไหมเออมัน ถ้าจะเอามาพูดไปแล้วนี่ ในในในแผนเดิมก็เอาเสร็จแล้วก็ตัดตรงนี้ใช่ไหมท็อป
ครับ
อ่า
ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ไปลอง sketch design ใหม่
สูงอันเนี้ยมันไม่ได้ ไม่ไม่คือตอนนี้ก็คือประเด็นก็คือมันก็จะต้องเปลี่ยนแล้วว่า ไอ้ตรงนี้มันจะต้องถูกวางแนบกับพื้น หมายความว่าเอาล้อออกเฉยๆใช่ไหมมันอาจจะไม่แนบกับพื้นหรอกมันอาจจะสอดบีมอีกสักตัวหนึ่ง เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ปีกเนี่ยมันก็ยาวไม่ถึงคานอยู่ดีมันก็ได้แค่นี้
อ๋อไม่ถึง
ใช่ไหมฮะพอไม่ถึงปุ๊บเนี่ยเราก็อาจจะตัดเอาปีกนี้ทิ้งแล้วก็ใช้บีมยาวเนี่ย
ซอส ยืมนี่
สอด
สอด
ดินสอไว้ไหม
หนุนมัน
ตอนที่หลัง
และไอ้บีมยาวนั้นเนี่ยมันก็จะยาวมาเลยมาถึงคานนี้
หรือไม่ก็เชื่อมต่อไม่ได้เหรอ
ใช่ครับหรือเชื่อมต่อหรืออะไรก็ก็ได้
อ่า
ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยต้องเอาออกอยู่แล้วครับเพราะว่ามันสูงครับแต่ว่าถ้าจะเพิ่มใหม่ก็คือเพิ่ม beam ตัวเนี้ยไปเป็นแนวยาวเลย
ใช่ตัวนี้ตัวนี้จะต้องถูกตัดออกแล้วก็เราก็เพิ่มบีมยาวมาอย่างนี้ แค่พาดคานแต่ทีนี้บีมยาวนี่มันจะสอดไปใต้อาสนะของเราเนี่ย
เพราะนั้นอาสนะก็ต้องอาสนะพระสงฆ์นะต้องออกแบบโดยกำหนดของตัวนี้
ใช่ครับ
ส่วนข้างหลังก็จะต้องเป็น step เวลาเดินมันจะต้องเดินผ่านหลังพระใช่ไหมมันก็จะมาติดไอ้ตรงนี้เป็นขั้นอย่างนี้
เป็นขั้นบันได
ใช่ครับ
มันพอได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมไปลองไปดูแต่พี่ยองต้องการใช่ไหมว่าเออ
อ่า มันดีขึ้นเยอะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้
แล้วก็ไอ้น้ำเงินเนี่ยก็จะวางอยู่บนนี่
นี่มัน
ที่เราเราเรา
แก้เยอะเลยทีนี้
ทางซอยทางเข้าประธานไว้อะมันรับ
ครับ
รับไหวปะ
หน้ากระดานเราก็จะเตี้ย
มันมีคานซอยสองตัวใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับ
มันมีคานซอยเป็นกระบาดอยู่เลยพี่
รู้แล้วเขาออกแบบเองแต่เขาต้องการให้มัน
เห็นเมื่อกี้ลงไปดู ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้ลงไปดูเห็น
มันเป็นคอสกันอย่างนี้เลยอ่ะใช่ไหม
มีมีสองเส้นมามาฝากคาน
เออ
แต่การที่เอาโหลดลงไปเป็นจุดมันไม่ดี
มีผมจำได้ว่าพอเพราะว่าพี่ป๋องเนี่ยถามว่าพระประธานน้ำหนักเท่าไหร่ผมบอกเข้าใจพี่ป๋องจะออกแบบตรงนั้นไง
สิบห้า ห้าจาก
แต่นี่พอพอเห็นอย่างนี้แล้ว
ที่งั้นมันก็บวกกับ
พี่ป๋องอยากจะเปลี่ยนให้มาถ่ายลงที่อาคารหลัก
เข้าอ่ะ
ช่วยกันใช่ไหม
สามห้า
ต้องลองมาซ้อนกันดู
เออจาก finishing เป็นเข้าแล้วก็เป็นปูนแล้วก็ยี่ห้า
ก็ตาม concept นี้ก่อนครับอาจารย์แล้วเดี๋ยวผมเอาแบบอาสนะมาซ้อนดู
มันได้อยู่แล้วอาสนะมันยังสูงต่ำได้อีกนิดนึง
ได้ครับ
อาสนะมันได้ถึงยี่สิบห้าเซนน่ะ
แต่หน้ากระดานก็จะจะหายไป
ผมไม่ได้ห่วงอาสนะห่วงหน้ากระดาน เพราะอาสนะมันไม่มีปัญหาหรอกมันขึ้นได้
ได้นะอันนี้มันสามแปดอันนั้นมันสามห้าอาจจะได้
จะพอได้อยู่
ก็คือ ก็คือสอดเหล็ก
เนี่ยเวลาเวลาเรามองพระด้านข้างเนี่ยนะกับด้านหน้าเราจะเห็นคนละอย่าง มันเหมือนกับข้างหลังข้างหลังเนี่ยมัน มันถึงมันจมกว่าไงข้างหน้าอาสนะมัน มันสูงขึ้นมาไงแต่เวลาเรามองพระนึงมองเฉียงนี่เราจะเห็นว่าเราเห็นนี่
อ่าครับ อ่าครับ
เออใช่
ขึ้นจากพื้นหลัก
ใช่ ครับถ้าอย่างนั้นนะสมมุตินะ ถ้าเป็นถ้าใช้แผนใหม่ที่พี่ป๋องว่านี่นะแสดงว่าไอ้เม็ดเก้าสองเม็ดเก้าสิบมันอาจจะได้เลยนะนะเพราะว่ามันมันมันลบไปยี่สิบห้าลบไปสามสิบแล้วนะ
ครับ ครับ
มันก็เหลือสองเมตรหกสิบเท่ากับไอ้แบบแรกอะ
ครับ
แต่ที่ห่วงคือ proportion ของไอ้หน้ากระดานมันจะน้อยลง
ครับก็หาย
เพราะรูปมันใหญ่หน้ากระดานมันต้องเป็นเม็ด
หายไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม เดี๋ยวดูอีกที เวลามันมีโครงเหล็กแล้วมันทำอะไรสะดวกเลยเนาะไอเรามันคนรุ่นเก่านึกถึงแต่ไอ้ขอสอรอ
<laughs> ปูน
ไม่ได้เรื่อง ไอ้นี่มันง่ายๆเลยนะ
ครับ มุกนี้คือไอ้อันนี้ที่พี่บอกว่าเคยคิดไว้ให้พี่ตาที
เขาถามผมว่าน้ำหนักพระเท่าไหร่ผมบอกเผื่อไปเยอะเลยเพราะว่ารู้ไอ้
ครับ
support ข้างในมันต้องหนักอ่ะก็คิดเป็นครึ่งต่อครึ่งตอนนั้นอ่ะผมคิดพระว่าเออประมาณผมคิดผมคิดผมคิดเม็ดละตัน
ครับ
สี่เม็ดก็สี่ตันอ่ะแล้วก็ไอ้นั่นบวกเข้าไปอีกอ่ะแต่ตอนนี้มันไม่ถึงไง
ครับ ไม่มันเบาไป
เออ
แล้วตอนนั้นคิดตรงนี้เป็นเป็นจุกฉี่
ก็หมดแหละเออก็พี่ป๋องก็รู้เองว่าชุกชีเป็นยังไงเขาก็บวกเข้าไปอยู่แล้ว
ตัน ครับ
ครับ ทีนี้แก้ดีไซน์พอความสูงขึ้นมาเนี่ยความบานนะมีปัญหา โปรตีนมันต้องบานใช่ไหมมันยิ่งล้นออกไปไงเราก็ปรับของเราได้
ไอ้บีมตัวนี้ถ้าแกบอกจะมาเพิ่มตรงนี้ได้ลดหน้าตักลงไม่ได้
เป็นทุก
มันไม่ได้พี่ประเด็นปัญหาคือไอ้ตัวคานใหญ่มันอยู่ตรงเสานี่ไงอยากให้มันมาลงตรงนี้ มันเลยต้อง
แกต้องการให้มันเลยสแปน
อาจารย์ครับถ้ามันเลยมามันจะ
ก็เลยต้องยืดฝั่งนี้ใช่ไหม
มาติดกับตัว แผงไม้ครับ
ก็ได้แค่ทำไมได้แค่พนักอะต้องกำหนด
มันลดหน้าตักได้ไหมล่ะ
ก็เท่านั้นไงก็เท่านั้น
ก็ต้องก็ center
ก็นี่ไง
พนัก
อ้าวเสาต้นไหนวะนู่นก็อันนั่นอยู่ตรงกลางเสาไง ใช่ไหม
ปีก
มันเลยมาได้เพราะมันต้องเป็นอีกระดับอยู่แล้วมันอมผนังเนี่ยมันอมผนังนะ
ครับ
มันอมผนังขึ้นมาอยู่แล้ว
ผนังตีผนังตีค่อม
มันก็เหมือนอาสนะข้างหน้านั่นแหละ
ถ้างั้นผนังต้องวางอยู่บนไอ้ตัวนี้นะครับ
ไม่ผนังวางอยู่บนพื้นปกติไอ้นี่ก็ถูกโค้งไปตาม หยักขึ้นยี่สิบห้าเซน นี่ไงนี่ไง
ครับ เอาผนัง ระบบเรือนไทย
ก็เหมือนพอทำผนังแล้วนี่ก็ตัดเข้าไป เออแค่ไหนก็แค่นั้นน่ะ
แต่ไม่แต่ไม่เห็นมาถึงห้องนี้ใช่ไหมครับ
ไม่เห็นสิ เฮ้ยเห็น เอาไม่เห็นเพราะว่าผนังกั้นอยู่
แต่ผมไม่ไม่เห็นวี่แววคานตัวบนเลยอะ
อาร์ต ห้าขนาดนะ เม็ดพระศกอะ เม็ดพระศกอะผมมาทำขนาดเพิ่มอีกเล็กเลย คนดินทาว่าจมูกพระ ยาวเป็นคืบขึ้นมาจมูกหายหมดแล้วทำไงอ่ะ
เจริญพรสาธุ
เนี่ย
สวย เนี่ยแสงมันหลอก
เราทำพระทรงเครื่องปั้นลายไม่เป็นอย่างกับเขา
แสงหลอก
<laughs> ดูหูดิ
พระพุทธ
ผมไม่ได้มา แล้วตาต่ายเขาก็แต้มไว้
อืม
ปรากฏว่าไต่แต้มนี้ใจได้เลยหูนี่เป็นสิ่งที่ผมไม่ได้ยุ่งกับแกเลยนะ สุดยอด